สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีข้างบนด้วยนะคะ ชั้น2และชั้น3นะคะ
สวัสดีแขกผู้มีเกียรตินะครับ นักช็อปทุกท่านที่เซ็นทรัลชลบุรีนะครับ
ครบรอบ 11 ปีค่ะ เรามีคู่รัก 11 ปี ชูรักชูรสถึง 4 คู่ด้วยกันนะคะ ที่ชนะการประกวดค่ะ ในการส่งคลิปเข้ามาไม่ว่าจะเป็นคลิปการแสดงความรักคลิปง้อขอคืนดี แล้วก็คลิปเซอร์ไพรส์คนรัก
ครับ มีคู่รักส่งคลิปการแสดงความรักต่อกันและกันมาด้วยเหรอครับอุ้ย
อย่าคิดเป็นแบบนั้น
ฟังดูน่าตื่นเต้นมากเลยอ่ะ
ต้องติดตามกันค่ะว่ามีคลิปแบบไหนบ้างค่ะ
ตอนนี้พวกเขาก็ standby กันอยู่ข้างเวทีแล้วนะครับมาทำความรู้จักกับคู่รักทั้ง4กันก่อนเลยดีกว่าเนาะเป็นการเซอร์ไพรส์กันแต่งงานด้วย
ครับ ขอแต่งงานใช่ครับ
ถ้าเกิดพูดอย่างนี้เนี่ยอาจจะยังไม่เห็นภาพนะครับตอนนี้เนี่ยเรามีคลิปที่คุณเก่งและคุณเชอรี่เนี่ยส่งเข้ามาเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
เอามาลองดูกันหน่อยดีไหมครับ
ได้ครับ
ลองชมครับ
เอาร้อง
ร้องด้วยอ่ะ
อ๋ออย่าแม่กูลืมสมานโตโตโต เฮ้ยเดี๋ยวตกลงไหม ตกลงนะสินสอดไม่เอานะ เป็นไงมั่งรู้สึกไงมั่ง ฮะ ตกใจนี่เอาหรือไม่เอา ชอบหรือไม่ชอบ
เตรียมงานนานไหมฮะสำหรับการเซอร์ไพรส์ครั้งนี้
ใช่เห็นมีพลุมีอะไรหลายๆอย่าง
ก็ใช้เวลาเตรียมงาน6 เดือนนะครับ
6 เดือนเลยเหรอฮะ
ครับ
โอ้โหสุดยอดเลยนะครับตอนนั้นเห็นมีเพื่อนแซวด้วยเพื่อนคุณเชอรี่บอกว่าสรุปสินสอดเอาไหม ได้ไหมครับสินสอดนะฮะ
ได้ค่ะ
ดูจากหน้าคุณเก่งแล้วน่าจะเป็นหลักแสนนะครับ แสนสาหัสนะ <laughs> ลงทุนกับค่าเซอร์ไพรส์ไปเยอะ
เจ็บหนักกันเลยทีเดียวครับ
เจ็บหนักเลยทีเดียวครับ คุณเชอรี่ เมื่อกี้เห็นน้ำตาไหลเลย วินาทีนั้นที่เขาใส่ชุดเจ้าบ่าว คุกเข่าลงมาแล้วก็ขอเราแต่งงาน รู้สึกไงบ้าง
ก็ตื่นเต้นนะคะ ไม่คิดว่าเขาจะกล้าทำ
เหรอ
แล้วก็แอบน้อยใจเล็กน้อยว่าทำไมไม่บอกเล็ก ๆ เป็นในๆจะได้แต่งตัวสวยกว่านี้
คือแอบงอนหน่อย วันนั้นไม่ได้แต่งมาเต็มที่ใช่ไหมคะ
ใช่เพราะว่า
แล้วดันถ่ายคลิปไว้ด้วย ออกอากาศผ่านทางช่อง
ใช่
3 อีก
หลังจากคลิปนั้นนานไหมคะ กว่าจะแต่งงาน
ประมาณปีหนึ่งอะครับ
โอ้ 1 ปี
ปีหนึ่งใช่ไหมฮะ
ครับ
ค่ะ
โอ้เมื่อกี้นี้แบบโรแมนติกมากเท่มากนะครับ
ใช่
หนุ่มๆคนอื่นนี่ปาดเหงื่อเลยโอ้โหแล้วคลิปของกูจะไปรอดไหมเนี่ย
มาที่คู่ที่2ของเรากันบ้างค่ะ คู่นี้ก็หวานไม่แพ้กันแถมยังมีชอบมีกิจกรรมทำร่วมกันอะไรแบบนี้ด้วย เป็นคลิปของพวกเขา2คนนั่นเองก็คือคุณหมูกับคุณโบนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับหมูครับ
โอค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นวันหยุดว่างๆของเราสองคนนะคะ หลังจากทำงานเหนื่อยมาทั้งอาทิตย์นะคะก็เลยคิดว่าวันนี้เราน่าจะมีกิจกรรมอะไรทำร่วมกันบ้าง
คนครับคน
เราก็ต้องคน
ทำไมต้องทำไอติมด้วยอะคะ
เวลาว่างผมก็คือทำไอศครีมขาย แล้วผมก็คือพูดง่ายคือเป็นการบังคับคุณโบมาทำด้วยกันครับ
อ๋อ ตกลงขืนใจกันนี่เอง
โอ้โห
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ ไม่ครับก็คือเหมือนคุณโบเขาชอบมาช่วยผมทำไอศครีมอยู่แล้ว
ถือว่าเป็น
แล้วผม
ค่ะ
ก็คือชอบให้คุณโบมาช่วยก็คือช่วยกันทำมันก็สนุกดีอะครับ
ค่ะ
อ๋อดีนะฮะเมื่อกี้
ครับ
อืม
ฟังไปฟังมาแล้วเป็นคลิปขืนใจฟังดูแปลกๆไงก็ไม่รู้นะครับ แต่ก็เป็นกิจกรรมยามว่างที่สำคัญเวลาเรามีความรักเนี่ยต้องหาอะไรที่สามารถที่ทำร่วมกันได้แต่ไอศครีมฟังดูดีมากเลยนะถ้าเป็นกิจกรรมแบบวันนี้มาเจียวไข่ด้วยกันไหมหรือย่างหมูอะไรเงี้ย
ค่ะ อืม ไอครีมดูไฮโซกว่าเยอะเลยอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะมีชอบรสไหนเป็นพิเศษไหมคะเห็นในคลิปมีแบบชิมแล้วแบบขมอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะ
จริงๆเราชอบทุกรสชาตินะคะ
เดี๋ยว
เพราะว่า
ค่ะ
เราสองคนทำด้วยกันเนี่ยก็คือเป็นกิจกรรมที่เราทำร่วมกันทำยังไงก็มีความสุข
ด้วยกันนะ
มันก็ อร่อยทุกรสค่ะ
โอ้ยหวานแหววอีกแล้วดูดิ
อืม
นี่แค่2คู่รักคู่แรกก็ทำเอาเวที 11 ปีชูรักชูรสหวานหยด ส่วนอีก2คู่2คลิปจะหวานกว่าหรือเปล่า มาต่อในครั้งหน้านะคะ